สวัสดีครับ วันนี้มาดูผมใส่ เอฟ จี ตอนนี้กันนะ วันนี้เปิดได้กำไรกำไรกล่องกิวมานะครับ ตรงนี้นะ แบบโกงมากนะ เจาะเกราะแปดสิบ แม็กหนึ่ง แล้วก็ crit damage สี่สิบนะ หูแวมไพร์ประดับบวกสิบเนาะ บวกสิบหมดละ อันนี้บวกแปดพอละ ก็มีหัวที่เจาะแต่เลทผมพอแล้วนะ ยังไม่ได้ใส่เลทนะครับ เสื้อ มือ เท้า อาวุธนะครับ ก็ effector เนาะ จามไอเมอร์บวกสี่ บอดม่วงกำไรเจาะเกาะ อันนี้แค่หนึ่งวันนะครับ costume ประมาณนี้นะครับ status ผมลง dex สองร้อยแล้วก็ strength ร้อยหกสิบนะ ส่วน rune ตอนนี้ rune เรียน ประมาณนี้นะครับ rune ใหญ่ ส่วนมากเน้น เน้นตี monster นะ ตี monster นะครับ ก็ premium buff นะ ประมาณนี้นะครับ